ฟอร์ด ขุนนางผู้กล้าหาญและมีชื่อเสียงในยุคนั้น เอลิซาพูดเบาๆ ในขณะที่นิ้วของเธอไล่ไปตามตัวอักษรที่จางลงไปตามกาลเวลา เขาวิลเลียม ทำไมประวัติศาสตร์ถึงลืมเลือนคุณไปได้นะ เธอหยิบนาฬิกาพกโบราณที่วางอยู่ข้างๆหนังสือขึ้นมา นาฬิกาเรือนนี้เป็นสมบัติส่วนตัวของเขาวิลเลียม และเป็นสิ่งเดียวที่เหลืออยู่จากเขา เอลิซาสังเกตเห็นว่ามีสัญลักษณ์แปลกๆ แกะสลักอยู่บนฝานาฬิกา มันดูคล้ายกับวงกลมที่ซ้อนกันหลายชั้น และมีตัวอักษรละตินที่เธอไม่คุ้นเคย เอลิซาอ่านออกเสียงว่า Tempus Fuges เวลาที่หายไป ทันใดนั้น นาฬิกาก็เริ่มสั่นไหวในมือของเธอ และเข็มของมันก็หมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ เอลิซารู้สึกเวียนหัว และพยายามจะวางนาฬิกาลง แต่เหมือนมีพลังบางอย่างดึงเธอไว้ แสงสว่างจ้าพุ่งออกมาจากนาฬิกา และทุกสิ่งรอบตัวเธอก็เริ่มหมุนวน เอลิซาร้องออกมา แต่เสียงของเธอก็หายไปในความว่างเปล่า ไม่ นี่มันอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอไม่ได้อยู่ในห้องสมุดอีกแล้ว แต่กลับอยู่ในป่าทึบที่หนาวเหน็บ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ และเสียงสัตว์ร้องในระยะไกล ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัว เอลิซาพูดกับตัวเองในขณะที่มองไปรอบๆว่า นี่ฉันอยู่ที่ไหน เธอสังเกตเห็นปราสาทขนาดใหญ่ตั้งอยู่ระหว่างบนเนินเขา ในระยะไกล มันดูคล้ายกับภาพวาดที่เธอเคยเห็นในหนังสือประวัติศาสตร์ เอลิซาพูดเบาๆในใจว่า ปราสาทแฮร์ฟอร์ด นี่คือยุคกลางจริงๆเหรอเนี่ย ทันใดนั้น เสียงม้าควบและเสียงคนพูดดังขึ้นมา เธอหันไปเห็นกลุ่มทหารในชุดเกราะกำลังมุ่งหน้ามาทางเธอ ทหารคนหนึ่งตะโกนถามว่า หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าคือใคร เอลิซารู้สึกหัวใจเต้นแรง และเธอก็รู้ว่าชีวิตของเธอในยุคนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เอลิซายืนตัวแข็งทื่ออยู่ท่ามกลางกลุ่มทหารที่ล้อมรอบเธอไว้ ทุกคนจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย และไม่ไว้ใจ เธอรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดในอากาศ และเธอก็รู้ดีว่าต้องระวังทุกคำพูดที่ออกจากปาก เอลิซาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ฉัน ฉันหลงทาง ฉันไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนค่ะ ทหารคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น เขามองเธอจากหัวจรดเท้า พร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า ชุดของเจ้าดูแปลกประหลาดมาก เจ้าเป็นสายลับของศัตรูหรือเปล่า ไม่